Hvad var det, vi skulle tale om i dag?
Det kan jeg ikke huske.
Ja, men det vi talte om lige før.
Og det siger mig ingenting.
Nå, kan du slet ikke huske det?
Nej, jeg er helt blank.
Altså, du er håbløs. จำอะไรไม่ได้สักอย่างเลยถามอะไรก็ฉันจำไม่ได้ฉันจำไม่ได้อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ติวเตอร์ก็จะมารวบรวมสรุปนะคะว่าเมื่อกี้คุยอะไรกันไปก็ใน episode นี้เราจะเน้นกับคำประโยคที่ว่าฉันจำไม่ได้นะคะเมื่อกี้ที่พูดไปกับคำว่าฉันจำไม่ได้นะคะหลักๆมี3ประโยคนะคะ Det kan jeg ikke huske. Vil du udtale det igen?
Det kan jeg ikke huske.
ก็คือฉันจำไม่ได้นะคะ Og så sagde han også, at det siger mig ingenting. Vil du sige det igen?
Det siger mig ingenting.
ก็คือฉันจำไม่ได้เหมือนกันนะคะอันนี้Hvad var det du siger det sidste?
Jeg er helt blank.
Jeg er helt blank นะคะก็คือมืดแปดด้านเลยจำไม่ได้เลยนะคะโอเคทั้ง3คำนี้แปลว่าฉันจำไม่ได้นะคะ Det kan jeg ikke huske. Det siger mig ingenting. แล้วก็สุดท้าย jeg er helt blank. โอเคอย่าลืมกด Subscribe ที่ช่อง YellMiachanel นะคะแล้วก็กดไลค์ follow Facebook Fanpage ที่ชื่อว่า DanishRoom ให้ติวเตอร์เยลด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ